เราไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ
แจนน้ำอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตายละ
อุ้ยตายคุณเรียเปียกหมดเลยครับนี่ครับนี่ครับเชิญครับ
อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเลเช็ดเองได้
ขอโทษนะครับ
แจนก็เปียกเหมือนกันนี่ ไว้ตรงนี้นะแจน
ครับ
สวัสดีครับคุณแจ้น
สวัสดีครับคุณพิสัน
โอ้โห ต้นไม้เยอะแยะเลยไปเอามาไงครับเนี่ย
แจ้นเขาพาไปอ่ะ
โอ้โหเรไม่น่าไปรบกวนคุณแจ้นเขาเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณแจ้นที่เป็นธุระให้เกรงใจจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เออผมขอทำงานต่อแล้วกันนะครับ
แจ้น
ครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวเย็นกันนะ เลอยากเลี้ยงเป็นการขอบคุณแจ้นที่มาช่วยงานเร ไปนะ
ครับ
เลจะไม่ถามผมหน่อยเหรอครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ไปกับผมนะครับ เราจะไปแต่งงานกันที่นั่น
นี่ นี่คุณล้อเล่นหรือเปล่า จะให้เลไปอยู่กับคุณที่นู่นที่สิงคโปร์เหรอ จะเป็นไปได้ยังไง
ผมพูดจริงๆครับ ผมอยากให้คุณไปที่นั่นกับผมอ่ะ เขาให้ผมไปเป็นหัวหน้าศูนย์ของที่นั่น ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะได้กลับมาอีก ไปไปกับผมนะครับ นะ
จะให้เลทิ้งที่บ้าน ทิ้งงานของเล ทิ้งเพื่อนๆเล ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปอยู่กับคุณอย่างนั้นเหรอ นี่มันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
แต่เลยังมีผมนะ
แจ้นเดี๋ยวยกอันนี้ไปตรงนั้นนะ
ครับ
ไว้ในสุดเลยจ้ะ
โอเคครับ
นี่เปียกทำอะไรอยู่ทำไมไม่ช่วยแจ้นยก เอาชน ชนแก เอาสรุปสรุปไม่มี ใช่สองประมาณส
มันเป็นภาพชินตาที่ผมเห็นทุกครั้งที่มาที่เนี่ยครับ
แล้วคุณพิสันกับคุณ Raynee มาที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่บอกหรอกครับ แต่เรย์เขามาบ่อย ผมก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเธอถึงมีเพื่อนเยอะ แต่ผมเองก็รู้จักกับเรย์ครั้งแรกที่เนี่ยครับ
แล้วคุณพิสันกับคุณ Raynee จะไปสิงคโปร์เมื่อไหร่ครับ
ผมรู้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วที่ไม่บอกเธอ เธอไม่มีทางไปกับผมแน่ๆครับ แจ้นครับ
ครับ
ผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างวางแผน กับผู้หญิงที่รักอิสระ ไม่คิดจะจริงจังอะไรเนี่ย มันไม่มีทางลงเอยได้ใช่ไหมครับ
คุณเรย์เขาเป็นคนรักสนุกนะครับ ผมว่าเขาอาจจะอยากสนุกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะไปอยู่คุณที่สิงคโปร์ก็ได้นะครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆได้ก็ดีสิครับ คุณว่าไหม
ผมเอาใจช่วยคุณเต็มที่นะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา จัน
อ้าวครับ
มานี่มา
ไปไปไหนครับ
นี่
อาจมีเธอที่ผ่านมา ชั่วคราว และเรื่องราวที่เปลี่ยนไปชั่วข้ามคืน เจอกับลมก็ปลิวไป ไม่มีใครรื้อฟื้นไม่ได้เป็นความยั่งยืนเสมอไป เราไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ ที่ยังคงนั้นนะ มีแต่ฝนมีแต่ฟ้าที่เข้าใจ
โอ๊ยบ๊ายบายเจอกันเจอกัน อ่า โอ๊ยคงไม่อ่ะแล้วเจอกันคราวหน้า โชคดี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 
อ้าวคุณเลครับ ผมว่าคุณเลก็เมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ผมพยุงคนเดียวก็ได้ครับนะ เอ้ยเอ้ยโอ้ย
โถ่เอ้ยไหนบอกว่าไหวไง ผมคนเดียวไหวครับคุณเล
คุณผู้สันครับ
มามาเดี๋ยวเลเดี๋ยวเลช่วยเอง
คุณผู้สันครับโอ้ยระวังครับระวังครับระวังครับ ระวังครับคุณผู้สันครับ
นะบอกแล้วว่าคนเดียวไม่ไหว เลต้องช่วย โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้
คุณเลคุณเลคุณเลครับโอ้ยเป็นไงครับไหวไหมครับค่อยๆครับค่อยๆลุกครับ อึ๊บ อึ๊บ ไหวไหมครับ โอ้ยเจ็บไหม เจ็บเปล่า
ดูดิเมาเลยอะ แจนดูดิเมาเละเลยอะ โอ้ย
ลุกครับมาครับกลับบ้านครับ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บมาครับลุกครับค่อยๆลุกครับอึ๊บ โอ้ย
หิวเลยจ้านเดินยังได้
โอ้ ยไม่ไหวแล้วครับ
ถ้าเลชวนเจนไปสิงคโปร์อะเจนจะไปกับเลมะ
อาจมีฝนที่หล่นมา ชั่วคราว และเมฆขาวที่ผ่านมาเพียงชั่วคืน เจอกับลมก็ปลิวไป ไม่มีใครรื้อฟื้นไม่ได้เป็นความยั่งยืนเสมอไป แต่กับเธอที่ผ่านมา ชั่วคราว และเรื่องราวที่เปลี่ยนไปชั่วข้ามคืน กับอะไรที่เป็นไป ก็ยังไม่เคยลืมเหมือนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เราไม่เคยจะรักกันมีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ ที่ยังคงนั้นนะ มีแต่ฝนมีแต่ฟ้าที่เข้าใจ